สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับอิงอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กันที่ Isuzu Metro สาขางามวงวานนะคะ วันนี้อิงจะให้ดูอะไรนี่เลย Mu-x นะคะ 1.9 Active สีใหม่ของเราที่ทุกคนรอคอยนะคะ สีขาวมุกเป็นสีใหม่Mu-x จะมี 2 สีนะคะ สีบรอนซ์กับสีขาว สีบรอนซ์ราคา 1,119,000 บาท ถ้าสีขาวมุกก็จะเพิ่มอีก 12,000 นะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าสีขาวมุก จะ สวยยังไงแล้วก็ เหมือนเดิมไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำ แล้วก็ตรงนี้สีเทานะคะสองสี กระจังหน้าเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวจะพาดูรอบรถนะคะ อันนี้เป็นสีใหม่นะที่ทุกคนรอคอย สีสวยมาก เดี๋ยวเดินมาดูรอบรถนะคะ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายเดิมนะคะ ขนาด 17 นิ้ว กระจกมองข้างก็ยังคงเป็นสีดำอยู่นะคะ แทรกเข้ามาในนี้เลย <laughs> วันนี้พามาโชว์2คันนะคะ รถเพิ่งลง เดี๋ยวให้ดูภายในนะคะ ภายในก็ยังคงเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ภายในก็จะไม่มีอะไรที่เปลี่ยนไปจากตัวเดิมนะคะ ก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่ อันนี้คลิปนี้แค่ให้มาดูสีขาวมุกที่เป็นสีใหม่ของรุ่น Active นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ รถ Mu-x 1.9 Active ไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์สีขาวมุกหรือ รถ Isuzu ทุกรุ่นนะคะ ติดต่ออิงเข้ามาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ